สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ BABYMONSTER BABE คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ CHIQUITA กับความสวยเป๊ะปังสวยขนาดที่ว่าสื่อเนี่ยรุมกันพูดถึงเขียนข่าวอวยยศน้อง CHIQUITA น้องแคนนี่จาก BABYMONSTER กันไว้กับ Airport Look ที่เดินทางไปร่วมงาน Mnet Asian Music Awards ของ BABYMONSTER นั่นเองนะครับ ซึ่งงานนี้เนี่ยคนจับตารอดูกันทั่วโลกเลย และน้องแคนนี่กับลุคการเดินทางที่แต่งตัวไปสวยเป๊ะสวยฉ่ำสวย fierce ขนาดนี้เนี่ยสื่อก็เลยรุมพูดถึงกันนะครับ หลากหลายสื่อจากทางเกาหลีใต้ มีทั้งสื่อใหญ่สื่อกลางเขาพูดถึง CHIQUITA กันหมดเลย ดิสพงดิสแพดมากันเพียบเลยนะครับเขาบอกว่าบทความที่ CHIQUITA เนี่ยถูกพูดถึงผ่านสื่อในเกาหลีกับลุคที่เดินทางไปที่สนามบินกำลังเป็นที่สนใจและเป็นความฮือฮาที่ชาวเกาเนี่ยเขาพูดถึงกันว่า CHIQUITA นั้นแต่งตัวได้สวยแล้วก็เป๊ะมากๆและที่สำคัญเนี่ยลุคนี้ CHIQUITA สามารถที่จะแต่งตัวกับลุคของผู้ใหญ่ได้ทั้งๆที่อายุเนี่ยยังน้อย เขาบอกว่า CHIQUITA เนี่ยเหมือนจะเป็นเด็ก แต่ถ้าหากว่าแต่งตัวแต่งหน้าทำผมปุ๊บน้องจะมี inner ของความเป็นผู้ใหญ่อยู่ในนั้นทำให้แต่งอะไรแล้วก็ออกมาดูดี แต่งอะไรแล้วก็ออกมาสวยนะครับทำให้คนเนี่ยเห็นแล้วก็อยากจะซื้อตาม อยากจะใส่ตาม และก็มีการโซเอาเนี่ยหลายครั้งหลายชุด และก็หลายแบรนด์เลยที่ตามมาหลังจากที่ CHIQUITA เนี่ยปรากฏตัวผ่านสื่อ และโดยเฉพาะการบินไปทำงานในต่างประเทศนั่นเอง CHIQUITA จะสร้างความสนใจ และก็สร้างความฮือฮาในทุกๆ ครั้งเลย ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับที่สื่อเนี่ยหลายสื่อมากๆ นับ สิบ เลยทุกคนมากกว่า สิบ เลยด้วยซ้ำที่เขียนข่าวถึงน้องแคนนี่กันนะครับชมเรื่องความสวย ชมเรื่องความแฟชั่น แล้วก็ชมเรื่อง inner ของการแต่งตัวว่าวันนี้แต่งเท่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งวันไหนแต่งสวยแต่ง fierce ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นคนที่มีความแฟชั่นอยู่ในตัวเองสูงมากๆ และทุกครั้งกับการแต่งตัวไปสนามบิน CHIQUITA ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย ใครนะครับชอบเวลาแบบน้องจะบิน แล้วก็อยากเห็นชุดต่างๆ ว่าวันนี้จะแต่งตัวแนวไหนจะมาในคอนเซปต์อะไรจะใส่ชุดแบรนด์ไหนยังไงกันบ้าง เม้นกันมาหน่อยซิว่าชอบกันหรือเปล่ากับทุกครั้งที่ CHIQUITA เนี่ยแต่งตัวหรือว่ามีบินไปทำงานในต่างประเทศนะครับตอนนี้สื่อเก่าเขาชอบมากอวยกันขั้นสุดพูดถึงกันนับ สิบ ยี่สิบ สื่อกันเลยสำหรับคลิปนี้แวะมาอัปเดตเรื่องของน้องแคนนี่เพียงเท่านี้นะครับใครเห็นด้วยยังไงชอบตรงไหนกับเรื่องแฟชั่นของเจ๊แคนเม้นมาได้ที่ใต้คลิปเลย